เอาละค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุขุสุคน คนร้อยเอ็ดคอยคนร้อยเอ็ดอำเภอพนทอง อยากมาเป็นนักร้องเสียง กับบดี สารสัน สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้สิให้มาพบพ้อกันหยังตี ให้เบิ่งแสงแดดยามนี้ก่อนงามงามพี่น้อง แสงแดดยามตะเวนสิใกล้สิ ตะเวนใกล้สิเข้าหมอนะพี่น้องเขาว่า ตะเวนใกล้สิเข้าหมอ หากมาพบพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมานำกล่าวอหย่างที่ สมุนไพรไทยแท้แต่โบราณนี่ตัวนี้ เพชรสังฆาตพี่น้องเพชรสังฆาต อันนี้ปลูกไว้ปลูกทิมๆไว้ซื้อต่อพี่น้อง สมุนไพรเป็นยาสุดยอด เขาก็สิเด็ดไปจัก อันนี้ตัดออกไปจักหน่อยนึง เอาส่วนเป็นยา พอเฮาได้แล้วเนาะ เฮาได้แล้วว่ามาเบิ่งว่าเฮามันสิซอยเฮาหยังแนว ไอ้สมุนไพรตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ มึงเด้อมึงเด้อบัดนี้เขาสิลงกันเด้อบัดนี้นี่เด้อ หาหม่องลงยากเด้บัดนี้ เพราะปลูกไว้ อึบจึงจึง พูดน่ะ เสียงลงก็ได้ อึบ อึบมา นี่เดี๋ยวก็สิมาตั้งกล้องจักหน่อย เดี๋ยวให้เบิ่งตัวนี้นำ อันนี้ปลูกไว้ไม่ได้กินกับป่น เห็นบ่พี่น้อง เห็นหรือบ่เห็น บ่เห็นทางพี่นี่ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้ มาสั่นเถาะ อันนี้ก็อ้อมแซบอ้อมแซบ มา อ้อมแซบงามๆใส่สังเคราะห์แสงมันละมุกคักๆมาเข้าเรื่องเข้าเรื่องเข้าราวของเฮา น้องแก้วแก้วหมูตัน เวลาสายัน <coughs> สิ่งที่ต้องเตรียมนี่คือหนึ่ง อันนี้มันกล่องมันคือเบียวอ่างลางวะ เดี๋ยวตักกล่องมาก่อน โอเคเลยโอเคแสงแดดช่วงนี้กำลังงาม ต้องเฝ้าเฮ็ด เฮ็ดหยังก็ต้องเฮ็ดตามให้มันทันให้มันเพาะให้มัน ทันกับแสงแดดถ้าแสงแดดถ้ามันช่วงนี้มันหน้าหนาวมัน ค่ำไวมันมืดไวอ่ะให้เบิ่งสองอย่างนี้แก้หยัง สองอย่างนี้แก้ริดสีดวงทวารหนัก มันมีงานวิจัยมากมายหลายเลยนะ แล้วก็สูตรนี้ ข้อมูลนี้เอามาจากโรงพยาบาลอภัยภูเบศรเพราะฉะนั้นแล้วก็เชื่อถือได้ ว่า มันสามารถช่วยรักษา ริดสีดวงทวารหนักได้พี่น้องเนาะเดี๋ยวเราสิเฮ็ดเบิ่งว่าเฮ็ดจั่งใดเราได้มาแล้วแม่นบ่ ได้มาแล้วมันขอส่ำนี้เราก็เอาขอส่ำนี้แหละบ่ต้องเอาหลาย บอกได้เลยล่ะว่าเพชรสังฆาตเนี่ย เป็นหยังกินที่ไรแบบ แต่เจ้ากินแบบบ่มีหยัง ล่อมันนะมันสิแบบกัดคอเลยล่ะพี่น้องข้อยเคยกินแล้วข้อยเลยเว้าได้ สิ่งที่สิล่อก็คือกล้วย ถ้าบ่มีกล้วยก็หา อัน มะขามเปียกก็ได้ มะขามเปียกเพิ่นก็สิเฮ็ดเป็น อันนี้แทงมาเลย เห็นบ่ เนี่ยยัดลงมาเลย ยัดลงมาเลย ยัดลงมาเลยฮึบ พอนี้เนี่ยเขาก็ปอกเปลือก ปอกเปลือก ปอกเปลือกมา ปอกเปลือกแล้ว เอาเขาก็หั่นจังซี่ แล้วก็ยำ ยำอย่าให้ถือเพชรสังฆาตนะ เลือกเรือลงเลยว่าเขาเอิ้น ให้มันมีกล้วย ไอ้น้ำรอเลี้ยงน้ำ เดี๋ยวเบิ่ง ให้มันมีกล้วย กล้วย กล้วยว่าซั่น เห็นไหม มันสัตว์ ตั้งโดนบ่เฮ็ด บ่แม่นหยังดอก คนเฮาคิดได้เสมอ เป็น ปรับปรุงได้ เปลี่ยนแปลงได้เสมอ นี่ ต้องบาดเอาให้ผู้เห็นเพิ่นบอกว่ากินแล้ว กินรักษาริดสีดวงได้นี่ประมาณ กินติดต่อกันได้สักประมาณสักกัน เดือนหนึ่งก็ได้ เพิ่นว่านะ เดือนหนึ่งก็กินติดต่อกันได้ เพื่อ หรือไม่ก็กินจนกว่าริดสีดวงสิหายมันเถอะพี่น้อง เดี๋ยวจะไปกินแต่มันหนาบาดคอนะพี่น้อง มันกัดคอจะนายหนา เพชรสังฆาตเนี่ยพี่น้อง บ่ได้แค่ในการซอยรักษาไอ้ริดสีดวงนะ มันยังสามารถซอยให้รักษาพวกข้อเข่าเสื่อม กระดูกหักแตกหัก กระดูกแตกหักส้นก็ได้ เพิ่มแคลเซียมให้ร่างกายก็ได้พี่น้อง ตัวนี้นะ ลองไปศึกษาเบิ่ง ถ้ามีเครือสดๆ สิ เอากินสดๆ แต่ถ้าบ่มีสดๆ กลับไปซื้อที่เขาเจ้าสกัดมาแล้วก็ได้ มีขายกันของอภัยภูเบศร กระปุกหนึ่ง 140 บ่ 140 บาท มี 70 แคปซูล เพิ่นก็มีบอกตำรากินอยู่ ไปลองหาเบิ่ง อันนี้ข้าน้อยมีแบบสด ข้าน้อยก็เลยต้องกินแบบสด เนาะ ก็ฝากไว้สำหรับเพชรสังฆราช บื้อ ซื่อแต่ยานครับ กับกล้วยน้ำว้า เอ๊ะ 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 โอ้โหนะ อันกล้วยแฝดอย่างนี้พี่น้อง อันนี้กล้วยสุกจากบ้าน จากเครืออยู่สวน ก็เลยได้มาเฮ็ด แล้วก็ได้เฮ็ดข้าวต้มกินนำอีก เอาฝากไว้พี่น้องสำหรับเพชรสังฆาตพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่มีก็ไปหามาปลูก ปลูกบ่ยาก แล้วก็สำหรับการรักษาริดสีดวง มันเป็นแล้วมันทรมาน เพราะว่าข้าน้อยเป็นนะ ข้าน้อยเลยเว้าได้นะ แล้วก็ข้าน้อยก็เอามานำเสนอมาให้กินในเบิ่งว่าเป็นจั่งใด เอาละค่ะพี่น้อง เดี๋ยวก็พบกันในคลิปหน้า มื้อนี้ก็มา สวัสดีครับ